เทคโนโลยีเสียงนำทางสู่การเข้าถึงเพื่อพัฒนาองค์กรพัฒนาชีวิต คลิปเสียงแนะนำการเดินทางมายังศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบนนะคะ ซึ่งศูนย์บริการคนพิการทั่วไปสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้ตอนบน ตั้งอยู่ที่เลขที่ สิบเก้าทับหก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ห่างจากอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาด้วยรถไฟ รถตู้ หรือรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ค่ะมาดูการเดินทางในรูปแบบแรกกันเลยนะคะ ซึ่งจะเดินทางมาด้วยรถไฟ ซึ่งผู้พิการทางสายตาที่โดยสารมาโดยรถไฟ ให้ลงที่สถานีรถไฟพรุพี เมื่อเดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟพรุพีแล้วนะคะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์บริการคนพิการทั่วไปสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบนนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการมารับที่สถานีรถไฟพรุพีนะคะ รูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นการเดินทางโดยสารมาโดยรถตู้สำหรับผู้ที่เดินทางมาโดยรถตู้นะคะ หากเดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะผ่านสถานที่สำคัญหลายสถานที่เลยค่ะ ซึ่งรถตู้โดยสารจะเดินทางจากศูนย์รับส่งผู้โดยสารตลาดเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดินทางออกจากตลาดเกษตรใช้ถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด มุ่งหน้าอำเภอบ้านนาสาร ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ผ่านสถานที่สำคัญเช่น หนึ่ง ศาลหลักเมือง สอง ที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี สี่ วนอุทยานแห่งชาติเขาท่าเพชร ห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี หก วัดซอยสิบ เจ็ด โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งสุราษฎร์ธานี แปด ตลาดบ้านนาสาร เก้า สถานีรถไฟบ้านนาสาร แยกบ้านนาสาร ถนนบ้านนาสาร เลี้ยวขวาเข้าถนนบ้านนาสาร ตำบลพรุพี ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จะผ่านสวนยางพาราสองข้างทาง แล้วให้บอกรถตู้ว่ามาลงที่สี่แยกช่องช้าง จากนั้นติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ของสมาคม ทางเจ้าหน้าที่ของสมาคม จะมารับที่สี่แยกช่องช้าง รูปแบบการเดินทางต่อมานะคะ จะเป็นการเดินทางโดยการเรียก Grab มา โดยให้ปักหมุด Grab มาลงที่สี่แยกช่องช้าง แล้วให้บอก Grab ว่า สังเกตเซเว่นตรงสี่แยกช่องช้าง เมื่อเจอเซเว่นสี่แยกช่องช้างแล้ว ให้ตรงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร จะเจอศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบน อยู่ทางขวามือ เป็นรั้วสีขาว ค่ะนี่ก็เป็นการแนะนำการเดินทาง เพื่อให้ผู้พิการทางสายตา สามารถเดินทางมาที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง แห่งนี้นะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหลายสถานที่เลยค่ะ หากผู้พิการทางสายตาท่านใดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยว ก็สามารถเดินทางต่อไปได้นะคะ จะเจอกับอนุสรณ์สถาน ประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ซึ่งสามารถเดินทางไปท่องเที่ยว และเป็นจุดถ่ายรูปได้นะคะ และก็ยังมีสวนสละอาทิตย์ ซึ่งจะปลูกสละหลายสายพันธุ์ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับผู้พิการทางสายตาท่านใดที่เดินทางมายังหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้าง ก็สามารถมาเที่ยวชมสถานที่เหล่านี้ได้นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้พิการทางสายตาที่ต้องการจะเดินทางมายังศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้ตอนบน เพื่อมาอบรมโครงการหรือฝึกอาชีพต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ